ก็สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง รถเกี่ยวซิ่งคอมไบไทยแลนด์นะครับ ก็วันนี้ เจองานสบายนะครับ แต่เจ้าแรกเลยนะครับ พื้นเรียบนะครับ ข้าวโพดพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ว่า ฝักโคตรแน่นเลยนะครับ เดี๋ยวมาเกี่ยวตีนเขานะครับ กับโบคู่เช่นเคยครับ ฝั่งนู้นนะครับ นี่ประมาณ20 ไร่ น่าจะได้นะครับ20 กว่าๆแล้ว ของให้วัดดูครับ ต้นเล็ก นะครับ แต่ว่าฝักแน่นนะครับ โคตรดีนะครับ ดูว่าโคตรไหลนะครับ โคตรไหลดีมากเลยครับ อันบนเขานั่นก็ใช่นะครับเพราะบนเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็มาเกี่ยวข้างล่างก่อนครับ ก็มีฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นด้วย โบคู่เป็นไรอีก ก็ฝากคนกดติดตามด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ดูครับข้าวโพดไหลดีมากครับ ก็เกี่ยว4 รอบ ทางยาว4 รอบ ทางขวางข้างบนนู้นอีก3 รอบนะครับ ก็ได้แล้วประมาณเกียนกว่านะครับข้าวโพดถือว่าดีมากครับ ถือว่าสุดยอด จะเสียแค่ข้างบนเขานั่นนะครับ ที่ว่ามันไม่ได้ หญ้ามันเยอะครับ อันนี้ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ครับ ถือว่าพื้นเรียบดีอยู่ ไม่เหนียวครับ ดิน แห้ง ก็มีนุ่มๆหน่อยๆ ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่ถือกับว่าเหนียวครับ อากาศตอนนี้ก็เย็นดีครับ เมื่อเช้ายังร้อนอยู่เลย ก็เดิน4ครับ ถ้าต้นสูงๆหน่อยก็เดิน4ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเดิน3น่าจะดีกว่า น่าจะไม่หนักเท่าไหร่ครับ โคตรไหลสุดยอดครับไหลดีมาก มาเกี่ยวไม่ถึง10 นาทีได้มั้งครับ ประมาณ 3-4 นาทีข้าวโพด โคตรดีครับ โอ้โหไหลดีครับแป๊บๆก็เต็มอุ้มแล้ว เกี่ยวไม่นานครับเต็มอุ้มไวก็เหมือนเขาเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วเกิดข้าวดีก็แป๊บเดียวเต็มอุ้มแล้วครับ นี่ก็เหมือนกันครับข้าวโพด แต่ข้าวโพดจะหนักกว่าข้าวนะครับ เม็ดมันใหญ่กว่า แล้วฝักหนึ่งมันก็มีหลายเม็ดนะครับ ก็เปิดหัวฝั่งนี้ครับ เพราะว่าฝั่งนี้เพิ่งเกิดไปได้2 รอบมั้งครับ โคตรโผล่แล้วครับ ก็ถ้าเกิดป่าไม้เยอะอย่างนี้ก็เปิดสักสี่ หน้าครับจะได้เลี้ยวง่ายๆนะครับ ถ้าที่โล่งก็เปิด3 หน้าพอแล้วครับ แต่ถ้าเกิดป่าไม้อย่างเงี้ยเราเปิดไปเลยครับ4 หน้า อันนี้เปิด4แล้วครับ1 2 3 4ครับ4เราจะได้ไม่ จะได้ไม่มาพะวงครับพะวงหลังนะครับว่าจะชนอะไรหรือเปล่าครับเราก็เปิด4เลยครับได้เยอะง่ายครับ ถ้าเราเปิด3ก็ เดี๋ยวก็พะวงหน้าพะวงหลังครับ หน้าก็จะไปชน ต้นข้าวโพดล้มหลังก็จะไปชนต้นไม้ครับ เราก็เปิด4เลยครับจบ เวลาก็เดินตามไปสิ โอ้โห ก็เก็บ งาน ข้างนะครับข้างขอบครับ ที่เหลือไว้ครับเพราะว่า เกี่ยวตัดตรงไปก่อนนะครับ ค่อยมาเก็บอันนี้ที่หลังครับ นี่ก็มาเก็บแล้วนะครับ ต้นน้อยครับแต่ว่าฝัก นี่ครับฝักมันใหญ่นะครับ ฝักมันใหญ่นะครับดูเม็ดนะครับ แต่ไม่หนักกว่าข้าวได้ไงนะครับดูเม็ดมันนะครับ ข้าวมันเม็ดน้อยครับ อย่างที่เรากะนะครับก็คือข้าวกำหนึ่งกับข้าวโพดกำหนึ่งครับหนักติดกันเลยครับ ดูครับเม็ดข้าวโพด จะไม่ให้มันหนักกว่าข้าวได้ไงล่ะครับไปนู่นแล้วครับไปมุมแล้ว โผล่แล้วครับไปแล้วไปไม่รอเราแล้ว ก็น่าจะไปปล่อยเลยนะเดินไปปล่อยเลยนะคิดว่านะ อันนี้ก็ค่อยมาเก็บอีกรอบ หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าผมขับผมก็จะเก็บมาเก็บกลับมาเก็บไว้นี้ก่อน กลับมาเก็บไว้นี้แล้วก็เดินอันนี้ไปสัก2แถวแล้วก็ได้ถ้าโพดมันจะเต็มแล้ว2แถวก็ได้หรือว่าแถวเดียวก็ได้ เราจะได้ไม่เดินตัวเปล่ากลับไปนะครับ กลับมาหรือเปล่า อ๋อเอานุ่นไปเลยนะ หรือว่ายังไง กลับไม่กลับ ถ้ากลับ ให้รออยู่ตรงนี้ ไม่กลับนะครับไปฝั่งนู้นนะครับแล้วก็เดินตามไปอีกสิโอ้โห ก็รถรอไถมารอแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็ถ่ายดูก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ไว้ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็เทแล้วครับ เทข้าวโพดนะครับ เต็มไวนะครับข้าวโพดดี ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ ก็ ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ